ครับนี่ก็อยู่ในเกม
Mission is over in
Superstar
พี่ปอตอนนี้
เกมมือถือเบต้าทั่วไป
เพราะอยู่ตรงที่
เจอกัน ตอนนี้ผมจะมาลองสร้างเป็นสปายดูนะ ตาเก่าๆผมจะสุ่มแล้วนะ ซึ่งตาผมก็เป็นอีกเรื่องที่ค่อนข้างดีครับ โอ้โหพังไม่นั่งไม่พัง มาเปลี่ยนตัวละครครับผมดู โอ้ได้ตัวอะไรครับ เจ้าคุณท่านโซเจอร์ครับ เฮ้ยเฮฟวี่ดิ โอ้โอ้ โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ เอาแล้วไง รอกูด้วย เออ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  นี่ค่ะดูสิ เก็บบาทดิเออเออ เออ เออ เออเออ โอเคผมจะสุ่มดูกัน ผมได้คุณท่านด็อกเตอร์ครับ
Five, four, Doctor, please. Three, two, one.
ดูนะ โอ้ยแตก มา มาอืมไม่สั่ง
Control point enable. Get a
คือไปที่ผมได้คือวิศวกร ว่ามันจะดีแค่ไหนดูกัน วิศวกรถือว่ามีตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากนะครับ โคตรดีอ่ะ วิศวกรนะก็มีอย่างเดียว วิศวกรนั้น สามารถสร้างป้อมปืน เตียงหรือสิ่งอะไรก็ตามได้ครับ อ่า เจ้าวิศวกร
Get on the
ตอนนี้มันของที่ใส่ ผมก็ต้องผมตัวดี เพราะว่าตอนนี้ผมได้ตัวตุ๊กตา คุณด็อกเตอร์อีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่นะฉุนครั้งนี้ เออเจ้าตัวกับระเบิดก็ดีอยู่นะ ไม่เป็นไร เปลี่ยนของอะไรไหม ดาบนี่ดีสุดแล้วเหรอเนี่ย ได้มาเลย มาดิมาดิ เฮ้ย จริงเออ ไป พวกไม่ต้องกลัว ตามได้เนาะ อุ้ยอุ้ยโดนลุมโดนลุมเอาขวานไม่กินเอาขวานไม่กินเอาขวานไม่กินเอาขวาน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปมา เออเออ ไปเออ ไปแค่ตัวนี้ ว่าได้ตัวอะไร ก็อยู่นะเหมือนไม่หาซื้อ ไม่หาซื้อนะ ตัวที่ผมได้คือตัวเดิมเลย ได้ตัวซ้ำแฮะทุกคน ว่าก็ดีแล้วฮะตัวนี้เป็นตัวที่ damage แรง โอ้ เราไปไหนวะ โอ้ยลูกรักโอ้ยลูกรักตัวหนูว่าไม่มีตัวที่ผมไม่เก่งที่สุดนะ ตัวนี้เป็นตัวที่โหดมากทุกคนผมบอกให้ เป็นตัวละครนึงที่โหดมากเลยทุกคนผมบอกให้ รับผมนะ รับผมเป็นอีกตัวนึงที่โหดแต่ ไม่ใช่เน้นสายเลือดดิ ผมว่ามันจะเน้นสาย damage นะ บอกให้ สายเลือดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ damage นี่เยอะแน่ เห็นไหมล่ะ ผมถือว่าไม่ ค่อนข้างเก่งนะ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเท่าไหร่ แล้วผม ถ้าเราลงไปเราก็ไม่ได้ ก็พอนะเราเก็บยาก่อน ไปแล้วต่อ ที่ผมมีอุปกรณ์นึงที่ชื่อว่า แอร์ ซึ่งแช่เป็นของที่ค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะสำหรับคนเปิดน้อยเลยบอกให้ คนเปิดน้อยนี่ของโปรดเลยบอกให้ทุกคน บอกให้ทุกคนต้องชอบแน่โอ้โดนแล้ว อุ้ยทำไม ทำไมไม่ช่วยยิง เหมือนกัน เฮ้ยตัวดีดี ไม่ได้ ได้คือ sniper นะเป็นสายซุ่มนะ ซึ่งตัวนี้ ถ้าเกิดชนะหยิบมีโต้ไม่ก็ปืนกลขึ้นมา แล้วก็ยิง มันจะ damage แรง ปืน sniper แสนโหดร้าย ยิงนัดเดียวถึงจะแตก ผมเจออันดับที่สองที่เขาได้มากสุด ก็จะโดดแตกไปเยอะ ผมไปครับเล่นเยอะมากครับ ผมได้สิบบาทมาเดี๋ยวผมต้องซื้อ skin แล้ว เอ้ยไม่ใช่ดิอาวุธ ก็ขนาด นั่น เริ่มมา ทีมเขียวนะ อันนั้นนะ เหลือกมาก จากนั้นแหละไปได้แล้ว
Mission begins in sixty
ซึ่ง ผมจะหาตัวที่ sniper ถือว่าเป็นอีกตัวที่ดี ถึงไม่ดีเท่า Soldier Soldier ก็ถึงเป็นอีกตัวที่สำหรับผม คู่ของโคตรดี ทุกคนนะ พี่พี่พี่ทำไมพี่ใช้ปืนที่ตั้งแต่แรกด้วย ชื่อ เรื่องเป็นปืนบาซูก้าที่ดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะ ซึ่งผมไปเจอปืนหนึ่งเว้ยคือปืนนี้ ซึ่งทุกคนผมเจอสองปืนนี้ซึ่งผมจะซื้อ ปืนเลเซอร์นี้มาก่อนครับ แล้วผมก็จะลองใช้ดูฮะ ซึ่งปืนเลเซอร์นี้โอ้ยปืนที่โหด โอ้ย แรงอยู่นะเนี่ย ยิงเร็วซะด้วยบอก ให้ลบขากัดว่ะ แต่ช่วงนี้ก็ดี เห็นนะ เห็นนะ เห็นนะน้องเห็นนะน้อง ไม่ตั้งสอง damage เลย นี่ตายพักกระตุ้นบอกกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นไม่ค่อยแรงว่ะ แต่ไม่ใช่บาซูก้านั้นนะ ไม่ใช่บาซูก้าที่ใช่ ก้านี้ผมไม่เคยใช้เลย แรงนะเนี่ย ค่ะ มีการชาร์จการ ฆ่าด้วยเหรอเนี่ยว้าวจริงๆ ไปเลยรถ ยังจะจับเจ้าเองไม่ต้องกลัว ยิง อะไรได้ดี ถ้าเกิดใครคิดว่าผมจะต้องผมให้ขอรอบเดียว ที่ซื้อให้กันได้เลย ไม่ส่งพยาบาลเหรอครับทุกคนที่ส่งพยาบาลอยู่ด้วย ซึ่งความแรงก็ถือว่าคืนนี้ความแรงถือว่าก็ค่อนข้างดีเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ซึ่งจะมีแบบขึ้นเตือนแบบนี้ด้วยนะถ้าเกิดมีเสียง ถ้าเกิดเสียงใช้ปืนใช่ไหมมันจะมีขึ้นเตือนแบบนี้ด้วยก็คือการฆ่านะว่าฆ่าได้กี่คน มันไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ซึ่งตัวนี้เคยเป็นลูกรักผมก่อน และมันเป็นอีกตัวที่วิ่งเร็วมาก ก็ต้องมาข้อเสียกันนะ แต่ว่าตัวนึงที่ค่อนข้างดีนะคือตัวที่ของก็ได้ผมก็ได้นะ ซึ่งมันนั้นความสามารถซึ่งมันจะวิ่งเร็วกว่าใครเลย ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ ที่มันวิ่งเร็วนะ และความโกงของมันอีกคือมันโดดได้สองครั้งนะมันกระโดดได้สองครั้งนะครับแต่ก็ไม่ได้ ต้องมีเจ้าไฟน้อย มันตัวหนึ่งที่คนไปเหยียดมาก เนื่องจากมันตบหมู่มีสถานะและมีปืนนี่ ปืนระดับขั้นเทพ ยิงก็ถือว่าดีความโหดถือว่าดี ดีแม้ทั้งยุคกลางบอก เจอ โอ้โดน ซึ่ง ผมรู้แล้วว่าผมบอกเลย ผมจะเป็น sniper อันแสนโหดร้าย ดูกันว่ามันจะไปที่ไหน sniper เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดี ความสามารถของมันคือการ ซุ่มยิง โอ้โดนอะไร อู้ snipe โอ้ snipe ชนะถือว่ามีตัวที่ดี แต่ข้อเสียคือเลือดน้อย แต่มันไม่ใช่ข้ออะไรอีกไอ้หลวง ข้อถึงแม้มันก็ยังข้อดีเลยนะแต่ว่ายังข้อดีนะ แต่ก็ไม่ได้ดีนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ครับ